NFT เกมแนววางแผนกลยุทธ์ ชูจุดเด่นด้วยกราฟิกแบบ Pixel Art บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของมนุษย์ fairy แล้วก็ monster วันนี้ TopGame Thailand ขอนำเสนอเกม Play to Earn ใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Ashward ภายในเกมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวกลับมาดูพร้อมกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย และสำหรับเพื่อนๆที่มาใหม่นะครับผมก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วเชิญไปรับชม trailer ของเกมกันก่อนได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปกับการรีวิวเกม NFT Play to Earn มาใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Ashward นะครับผมเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะใหม่นิดนึงนะเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นภาพอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่งจะเริ่มโปรโมทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็เท่าที่ผมอ่าน roadmap เนี่ยก็จะมีเรื่องของการแจก AirDrop นะครับต่อจากนั้นก็จะมีเรื่องของแบบ IDO token อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละตามสไตล์เรานะครับเรื่องของ IDO เนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เข้าร่วมได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วนะครับโอเคเรามาดูรายละเอียดของเกมนี้กันดีกว่านะครับเริ่มต้นกันที่หน้า Website นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวการต่อสู้การผจญภัยนะครับแล้วก็จะมี NFT ตัวละครนะครับเรียกว่าเป็น สาม สายอาชีพก็แล้วกันนะครับผมสายอาชีพแรกก็จะเป็นพวกตีประชิดนะครับสายอาชีพที่ สอง ก็จะเป็นพวกตีไกลและสายอาชีพที่ สาม ก็จะเป็นนักเวทวิธีการได้มาซึ่งตัวละครนะครับก็จะเป็นเรื่องของการสุ่มกาชาเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะไปสุ่มกาชาจริงๆให้ดูด้วยนะครับแล้วก็จุดเด่นของเกมนี้เขาบอกว่าทุกตัวละครที่คุณสุ่มออกมา มันเป็นไปได้ยากมากที่คุณจะสุ่มได้ตัวละครซ้ำกัน <laughs> นี่ ก็คือว่าในรายละเอียดของตัวละครนะครับ มันก็จะมีค่าสถานะต่างๆ ซึ่งมันจะไม่ได้เป็นค่า fix มันจะเป็นค่าสุ่มในช่วงของมันตัวอย่างเช่น ตัวละครระดับ rare จะสุ่มค่าพลังโจมตีในช่วงนี้ ป้องกันในช่วงนี้ เอช พี ในช่วงนี้ ถ้าเป็นตัวละครระดับ Legendary ก็จะสุ่มในอีกช่วงหนึ่งอีกค่าหนึ่งอะไรประมาณนี้ หมายความว่าตัวละครของเกมนี้เนี่ยแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีตัวละคร สอง ตัวที่แบบว่าเป็นคลาสเดียวกัน แล้วก็เป็นสายอาชีพเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งใครที่แบบว่าสุ่มตัวละครเปิดกาชาได้ค่าสถานะแบบ top top ในคลาสนั้นอะไรเนี่ยก็ถือว่าแบบตัวนั้นก็จะกลายเป็นตัวที่มีมูลค่าสูงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอะนะครับผมมาดูในรายละเอียดของตัวละครจริงๆกันบ้างนะครับอย่างที่บอกว่าในเกมนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครอยู่ทั้งสิ้นสามสายด้วยกันนะครับสายแรกก็คือสายตีประชิดนะครับผมและนี่ก็คือตัวอย่างของตัวละครสายตีประชิดนะครับมันชื่อว่า แม็กเซนนะอ่านผิดขออภัยนะครับเขาจะโดดเด่นในเรื่องของเอ่อ close combat หรือว่าการต่อสู้ประชิดนั่นแหละนะครับแล้วก็มีพลังป้องกันมีเลือดที่สูง แล้วเขาก็จะมีตัวอย่างของ rarity มาให้ดูด้วยนะตัวอย่างเช่นอันนี้เป็น common นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นระดับ rare นะครับก็จะเริ่มมีแบบ F Effect อะไรขึ้นมาอันนี้ระดับ epic นะครับเป็นสีม่วงนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นระดับ legendary นะครับเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ระดับสุดท้ายเป็นระดับ mythical นะครับก็จะเป็นสีเหลืองทองก็จะเป็นสีทองนะครับก็ประมาณนี้นะฮะต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูที่สายโจมตีไกลนะครับผมอันนี้ก็ชื่ออาฟอนนะครับเป็น common นะใช้ธนูเป็นอาวุธนะครับผมก็สามารถโจมตีศัตรูได้จากระยะไกลนะครับใช้อาวุธประเภทธนูแล้วก็ปืนเป็นอาวุธจริงๆมันมีอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นใช้ปืนนะแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับผมแต่ว่ามันมีอยู่ใน white paper ก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างอันนี้ common นะครับอันนี้เป็น rare นะครับอันนี้เป็น epic นะฮะแล้วก็อันนี้เป็น Legendary นะครับและอันนี้เป็น Mythical นะครับซึ่งสำหรับเกมนี้นะครับในแต่ละระดับ Rarity นะมันจะมีผลในเรื่องของการ Awake Upgrade ด้วย ยกตัวอย่างคร่าวๆนะ สมมติว่าคุณได้ตัวละครระดับ Mythical มา คุณสามารถ Awake ได้ถึงขั้น ห้า แต่ถ้าคุณใช้ตัวละครระดับ Common คุณอาจจะ Awake ได้แค่ขั้น สอง ซึ่ง limit ของความเก่งกาจของตัวละครมันก็แน่นอนระดับ Rarity สูงกว่า มันก็ต้องเก่งกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะฮะเดี๋ยวจะพามาดูที่ตัวละครสาย Mage หรือว่าสายเวทนะครับนี่เฮฟีน่านะครับอันนี้เป็น Common นะครับอันนี้เป็น Rare นะฮะนี่ Epic นะครับแล้วก็เป็น Legendary นะครับและสุดท้ายก็จะเป็น Mythical นะครับก็กราฟิกเป็นแบบ Pixel Art นะครับผมคือ Pixel Art เนี่ยมันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะคืออย่างผมเนี่ยเป็นคนใช้คำว่าคนยุคเก่าก็แล้วกัน เราเติบโตมากับเกมแนว Pixel Art เราเห็นกราฟิกที่มันเป็น Pixel Art เนี่ยเราก็โอเคไม่ได้ติดขัด เราก็แบบไม่ได้มีความรู้สึกในด้านลบอะไร แต่สำหรับเด็กๆรุ่นใหม่ที่เขาโตมากับ Unreal Engine หรือว่าเกมกราฟิกสวยๆ ภาพสวยๆ คือเห็นกราฟิกที่เป็น Pixel Art เนี่ยบางคนไม่ชอบไปเลยนะครับก็อันนี้มันก็เป็นเรื่องของรสนิยมก็ไม่ว่ากันนะครับผมใครชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนนะฮะต่อมานะครับเดี๋ยวผมพามาดู roadmap กันสักนิดนึงนะครับผมเกมนี้เนี่ยเขาออกตัวใน คิว สี่ ของปีที่แล้วนะครับผมก็เป็นเรื่องของการสร้างทีมนะครับการวาง project concept นะครับแล้วก็การสร้าง community แล้วก็ต่อเนื่องมาที่ คิว หนึ่ง ปีนี้นะครับผมก็จะมี private community round นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ private sale นะพวกเราก็ไม่ทันแล้วเพราะว่ามันผ่านพ้นไปหมดแล้วนะครับแล้วก็จะมี NFT Genesis Sale นี่อันนี้ต้องติดตามให้ดีนะครับอันนี้พวกเราอาจจะได้มีส่วนร่วม แล้วก็จะมี Public Sale and Listing หรือว่าการขายโทเค็นรอบ IDO นั่นเองนะครับผมซึ่งนี่แหละติดตามข่าวให้ดีๆนะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับแล้วก็จะมีการ list เหรียญนะครับบน Pancake Swap ด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะปล่อยตัวเกมนะครับในเวอร์ชัน Testnet แล้วก็ตามมาด้วยตัวเกมเวอร์ชัน Mainnet สรุปคร่าวๆก็คือตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นได้ภายใน คิว หนึ่ง ไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับก็น่าจะได้เล่นกันแล้วนะครับต่อมามาดู roadmap ที่ คิว สอง นะครับเขาบอกว่าจะเปิดระบบ Marketplace นะครับจากนั้นก็จะมีการอัปเดตระบบ พี วี อี สองจุดศูนย์ มีการอัปเดตตัวละครแบบใหม่ แล้วก็เพิ่มระบบ Hero Awakening ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าเป็นตัวละครที่มี Rarity สูงกว่าเนี่ยมันจะสามารถ Awakening ได้มากกว่า แต่เป็นตัวละครระดับต่ำๆอย่างเช่น Common เนี่ยก็ Awake ได้แค่ สอง ระดับเท่านั้นเองนะครับมันจะมีตารางอยู่ใน White Paper นะครับอ่ะเดี๋ยวผม insert ให้ดูดีกว่า ต่อมาที่ คิว สาม นะครับก็จะมีการอัปเดตไอเทมใหม่นะครับแล้วก็จะมีการเปิดเอ่อ Beta Test พี วี พี นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยใน White Paper เขาระบุไว้ว่าจะมีโหมดการเล่นถึง หก โหมดเลยทีเดียวนี่โหเยอะมากนะและทั้ง หก โหมดเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับต่อมานะครับมาในส่วนของทีมงานกันบ้างนะครับผมก็จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับทีมงานเปิดหน้าทั้งหมดเลยนะครับผมและเกมนี้ก็แน่นอนเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ทีม Developer จากประเทศเวียดนาม ไม่ได้มีแค่ หก ท่านนี้นะ สามารถคลิกดูได้นะ นี่มีอีก หก ท่านหน้าที่สองนะครับผมแล้วก็จะมีอีก สาม ท่านที่หน้าที่สามนะครับทุกท่านก็เปิดหน้ากันหมดนะครับผมก็เข้ามาดูรายละเอียดกันได้นะครับประวัติบางท่านก็ค่อนข้างน่าสนใจด้วยยกตัวอย่างเช่นนี่ ซี เอ็ม โอ ท่านนี้นะคุณเหมยหลินนะอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับเป็น ซี เอ็ม โอ ของเกม Business Age of Empire หรือว่า บี เอ โอ อี ด้วยนะต่อมานะครับก็ในส่วนของที่ปรึกษานะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจเช่นกันนะเพราะว่าท่านแรกนี้ก็เป็น founder ของ X-Lab นะครับอันนี้ผมไม่รู้จักชื่อบริษัทหรอกแต่คาดว่าน่าจะเป็นอะไรแบบ FinTech ทางเวียดนามอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่ผมสนใจเนี่ยก็คือท่านที่สองนะครับผมเขาบอกว่าเป็น ซี เอ็ม โอ ของเกม Space Crypto ด้วยนะครับผมมาเป็นที่ปรึกษาของเกมนี้นะครับต่อมาในส่วนของ partner นะครับผมตอนนี้ก็ partner ก็ยังไม่เยอะมากนะจากรายนามเนี่ยก็มีแค่ สอง เจ้าเท่านั้นเองนะครับเป็นโฟตอนกับ Nasos Studio นะครับซึ่งเอาจริงๆผมไม่รู้จักหรอก สอง เจ้านี้นะครับผมก็ขออภัยด้วยโอเคครับเราสลับมาในด้านของ White Paper นะครับผมอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเกมนี้เนี่ยเขามีโหมดการเล่นที่เขาให้รายละเอียดไว้เนี่ยถึง หก โหมดด้วยกันนะครับผมก็จะมีโหมด Casual นะครับ Casual เนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นการผจญภัยปกตินะครับคือจัดทีม สี่ ตัวละครออกไปต่อสู้ตะลุยด่านรับของรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับโหมดที่ สอง ก็คือโหมด Adventure เขาบอกว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับ Story Mode มันก็จะมี Storyline มีเนื้อเรื่องมีอะไรอย่างนี้ด้วยแต่จริงๆรูปแบบการเล่นเนี่ยก็จะเหมือน Casual นั่นแหละก็คือจัดทีม สี่ ตัวละครแล้วก็ออกไปผจญภัยชนะก็ได้รางวัลโหมดที่สามนะครับเป็น Battle Royale นะครับอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่า NFT เกมปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะ Battle Royale เท่าที่ผมได้รายละเอียดมานะเขาบอกว่ามันจะเป็นโหมดที่มีผู้เล่น ห้าสิบ คนเนี่ยเข้าไปต่อสู้กันนะครับแล้วก็ใครที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อมาก็จะมีระบบ raid นะครับระบบ raid เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมาพร้อมกับระบบ clan ถ้าเป็นบ้านเราน่าจะคุ้นเคยกับคำว่ากิลมากกว่าแต่จริงๆก็คือสิ่งเดียวกันนะนะกิลกับ clan นะครับก็คือมันจะเป็นการรวมตัวของผู้เล่น หัว clan ก็ตั้ง clan ขึ้นมานะครับสะสมสมาชิกแล้วก็มันจะมี raid ของ clan นะครับที่ให้ผู้เล่นในกิลทุกคนเนี่ยไปช่วยกันปราบบอสแล้วก็รับรางวัลร่วมกันทั้ง clan อะไรประมาณนี้ ต่อมาโหมดที่ห้าจะเป็น Competitive นะครับอันนี้โหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะ พี วี พี ทั่วไปนะครับผมก็เป็น Arena นั่นแหละ มีการไต่ ranking มี leaderboard เป็นการต่อสู้ระหว่างผู้เล่นด้วยกันเองนะครับ ต่อมาโหมดสุดท้ายนะครับเป็นโหมด Kingdom Guardian อันนี้ตามรายละเอียดเขาบอกว่ามันจะเป็นการปล่อยฮีโร่ที่เรามีเนี่ยออกไปผจญภัยนะครับถ้าอธิบายให้ชัดกว่านั้นเองผมคิดว่ามันน่าจะเป็นระบบที่ใช้ NFT ตัวละครเนี่ยไป staking ไว้ตามระยะเวลาที่กำหนดยกตัวอย่างเช่น เราส่งฮีโร่ตัวนี้ออกไปทำ quest อันนี้ ห้า ชั่วโมงนะ เสร็จแล้วกลับมารับของรางวัลประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโหมด Kingdom Guardian นะครับ ต่อมามาดูที่ Tokenomics กันบ้างนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยมีหนึ่งโทเค็นเท่านั้นเป็นโทเค็นที่ชื่อว่า เอ เอส ซี นะครับผม รันอยู่บน Binance Smart Chain นะครับผมก็มาดูการ allocation ต่างๆนะก็ไล่มาตั้งแต่นี่เลยนะครับ Strategic Partner นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็หก month cliff นะครับจากนั้นก็จะเฉลี่ยไป สิบแปด เดือน ต่อมานะครับก็จะเป็นรอบ private sale นะครับผมขายไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สอง นะอันนี้ต้องจำไว้ด้วยนะครับ ที จี อี แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นเนี่ยเขาจะล็อกในเดือนที่สองแล้วก็เดือนที่สามไว้ แล้วจากนั้นก็จะปลดล็อกเดือนที่สี่เป็นต้นไปนะครับก็เดือนละ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็คำนวณให้ดีนะว่าช่วงไหนเขาปลดเหรียญอะไรยังไงก็จะทุบกันอะไรตอนไหนก็ดูให้ดีด้วยนะครับต่อมานะครับในส่วนของ IDO นะครับ IDO เนี่ยขายอยู่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมด สิบห้า ล้านเหรียญแต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่เปิดขายนะครับก็รอติดตามข่าวสารกันแล้วกันใครที่อยากจะไปลุ้น IDO สำหรับเกมนี้ ราคาใน IDO นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ที จี อี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเมื่อทำการ list เหรียญก็ปลดล็อกเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็จะเว้นไปหนึ่งเดือนนะครับหมายความว่าในเดือนแรกเนี่ยจะไม่มีการเทจากพวก IDO นะครับจะไปเริ่มเทเป็นเดือนที่สองเป็นต้นไปโทเค็นที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเฉลี่ยไปนะครับปลดล็อกทั้งสิ้น ห้า เดือนด้วยกันนะครับผมต่อมาในส่วนของที่ปรึกษานะครับผมก็ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ไม่มีล็อกเลยนะปลดตั้งแต่เดือนแรกนะครับผมสิบล้านโทเค็นก็หารสิบสองไปนะครับออกมาเป็นจำนวนต่อเดือนที่จะปลดออกมานะครับในส่วนของทีมนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เขาจะล็อกไว้เลยหนึ่งปีนะครับนี่เห็นไหมสิบสอง month cliff นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะปลดล็อกนะครับเฉลี่ยไป ยี่สิบสี่ เดือนหรือว่า สอง ปีนะโอ้โหในส่วนของทีมนี่แบบล็อกนานมากนะครับต่อมาก็จะเป็น Marketing แล้วก็ Ecosystem นะครับอันนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยก็จะล็อกแค่หนึ่งเดือนนะเพราะว่าในส่วนนี้มันเป็นงบประมาณที่ใช้ในการโปรโมทโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ล็อกแค่เดือนเดียวจากนั้นก็จะปลดล็อกเฉลี่ยไปอีกสองปีนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นขออภัยนะครับกล้องผมมันบังอันนี้เป็นหัวข้อของ Play to Earn นะครับล็อกไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นรางวัลจากการเล่นเกมนั่นเองต่อมาอีกหัวข้อด้านล่างนะครับก็จะเป็น Mining and Staking นะครับอันนี้กันไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Liquidity นะครับผมกันไว้ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีสำรองแล้วก็ Ecosystem ไว้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแปดสิบล้านเหรียญนะครับก็จะปลดออกมาเฉลี่ยทั้งสิ้น สามสิบหก เดือนก็คือ สาม ปีนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวจะพามาดู flow ของ เอ เอส ซี Token นะว่ามันใช้อะไรบ้างมีวิธีการได้มาอย่างไรบ้างนะครับขออนุญาตอธิบายด้วยแผนภาพนี้เลยนะครับผมก็เราจะมาเริ่มที่ตรงนี้นะ เอ เอส ซี Token นะครับผมมันจะใช้ในการซื้อฮีโร่แน่นอนจะเป็นโทเค็นที่ใช้ในการเปิดกาชานะครับและฮีโร่เนี่ยเราก็จะเอาไปเล่นในโหมดต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พี วี ซี พี วี พี Boss Adventure แล้วจากนั้นก็จะรับรางวัลเป็น เอ เอส ซี เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับฮีโร่เนี่ยสามารถนำไปปล่อยขายได้ใน Marketplace ซึ่งจะเปิดใน คิว สอง นะ จากที่เราอ่านใน Roadmap กันมา นอกจากนั้นเนี่ยฮีโร่เขาจะมีอัปเดตระบบต่างๆในอนาคตยกตัวอย่างข้างล่างนี้เลยนะครับ ก็คือ Reborn Recharge Update Fusion ซึ่งในจุดนี้เนี่ยมันก็จะต้องใช้ เอ เอส ซี Token เช่นเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือไอ้สี่กล่องข้างล่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของ use case ของเหรียญ เอ เอส ซี นั่นเองนะครับ และเมื่อมีการใช้โทเค็นตรงนี้นะ มันก็จะวนกลับเข้ามานี่นะครับ เป็นรางวัลของ Arena นะครับ แล้วก็วนกลับมาที่ Reward Pool ด้วย แล้วก็จะวนกลับมาที่ Dev Fund หรือว่าก็คือรายได้ของ Developer นั่นเองนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับโทเค็น เอ เอส ซี นะครับ เป็นโทเค็นหลักของเกมนะฮะโอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูภาพ in game จริงๆกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นต้องเรียนก่อนว่านี่คือเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะ สิ่งที่ผมกำลังจะทำเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรใดๆเกี่ยวข้องในเซิร์ฟจริงทั้งสิ้น นี่ก็เป็นในส่วนของล็อบบี้ของเกมนะครับ มีเมนูอยู่ ห้า หัวข้อด้วยกันนะ ก็คือเนี่ยสิ่งก่อสร้างทั้ง ห้า อันนี้นะครับ และก็ในส่วนเมนูซ้ายบนนี้ก็คือ ห้า หัวข้อเดียวกัน ต่อมานะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นโทเค็นของเกมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเอาโทเค็นนี้แหละไปเปิดกาชาให้ดูด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อตัวละครนะครับเนี่ยกดเข้ามาก็จะเป็นโปรไฟล์นะครับนี่ต่างๆนานานะครับผมตอนนี้ก็ยังอาจจะยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ก็อาจจะยังไม่มีอะไรให้ดูมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเปิดกาชากันดีกว่านะฮะลุย และนี่ก็คือหน้าเปิดกาชานะครับ ปัจจุบันเขาจะมีกล่องให้เลือกเปิด สาม กล่องด้วยกันนี่ก็ Tiny Box นะครับผม หนึ่งพัน โทเค็นนะครับได้ตัวละคร หนึ่ง ตัวนะครับผมแล้วก็เป็น Medium Box สามพัน โทเค็นได้ตัวละคร สี่ ตัวนะครับ แล้วก็กล่องใหญ่คุ้มสุดเลยนะครับ Giant Box นะครับ ห้าพัน โทเค็นได้ตัวละครสูงสุดถึง แปด ตัวด้วยกัน คือเหมือนบังคับให้เปิดกล่องใหญ่อะคุ้มกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องใหญ่กันลุยอ่ะโอ้โห รู้สึกว่าจะเป็นสายยิงไกลนะครับ ตัวนี้นะ เป็นตัวปาหินนะครับ โอ้โห ระดับ Legendary เลย ไม่ต้องตกใจเซิร์ฟ test นะครับผมก็เหมือนก็จะปล่อย raid นิดๆนะครับ เป็นแบบให้ทดสอบเล่นง่ายๆอะไรประมาณนี้ โอ้ยได้สายยิงไกลมาอีกแล้วครับ ระดับ Epic นะครับ มาตัวที่สามมา เอ๊ะสายตีไกลอีกแล้วเหรอ ระดับ rare นะครับ ตัวที่สี่มา เออ นักเวทมาบ้างนะครับ ระดับ rare นะครับ เอ้ย นักเวทมาอีกตัวหนึ่งฮะ เฮ้ย สีแดง Legendary โอเค ใช้ได้ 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 นะครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ย mythical ระดับสูงสุด จริง ๆ มันไม่ใช่ว่าผมดวงดีอะไรหรอกนะ คือเซิร์ฟ test เขาก็ปล่อยๆ raid นะครับผมให้มันเปิดออกมาทดสอบง่ายๆนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย mythical อีกแล้วอะ <laughs> เซิร์ฟจริงให้มันเปิดได้อย่างนี้มั่งนะแม่ง เฮ้ย mythical อีกแล้วสามตัวติด โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะฮะสรุปนะครับผลประกอบการนะครับ สีแดงนี่เป็น Legendary นะสองตัวนะครับ สีม่วงนี่เป็น Epic นะครับ สีฟ้าเป็น rare แล้วก็มีนี่สีทอง mythical สามตัวเลยดวงดีเกิน โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวจะลองไปเล่นเกมให้ดูจริง ๆ นะครับผม โหมดที่เขาเปิดให้เล่นทดสอบนะครับ ก็จะมีโหมดเดียวเท่านั้นปัจจุบันก็คือโหมด Casual นั่นเองนะครับผมอ่าเราจะลองเข้าไปดูนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของโหมด Casual นะ เดี๋ยวขออนุญาต Quick Pick เลยนะครับขี้เกียจเลือกนะครับ ให้มัน auto เลือกตัวเก่งๆ มาให้อัตโนมัติเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยทำไมมันเอ่อเอาตัว rare มาให้อ่ะทำไมใส่ตัวนี้มาให้อ่ะ จะดีเหรอ เราใส่เป็น Legendary ไม่ได้เหรอ เอ้ยเนี่ย Mythical มีทั้งสองตัวใส่ดิ เออต้องอย่างนั้น ใส่ Mythical ทั้งทีมเลยนะครับ เวทหนึ่งตีไกลสองแทงหนึ่งโอเค ก็ดูแล้วจะสมดุลดีอ่ะไปลุย เย้นี่ก็คือเข้าฉากต่อสู้จริงๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นกราฟิกแบบ Pixel Art นะครับ แล้วก็เราไม่ต้องกดอะไรนะ นี่มันจะต่อสู้ให้โดยอัตโนมัตินะครับผม ซึ่งตัวแท้งผมนี่ก็ <laughs> ใกล้จะสิ้นแล้ว เฮ้ย มันโดนโจมตีทะลุมาแถวหลังด้วยนี่หว่านักธนูก็ใกล้ตายแล้วนะครับ โอ้โห นี่ขนาดเอ่อบอสเลเวลหนึ่งนะเนี่ย เรียบร้อยนะฮะ ก็ชนะแล้วนะครับผมอ๋อตอนท้ายก็จะมีสรุปดามง damage แล้วก็รางวัลให้ดูด้วยนะ นี่เฮลฟิน่านะครับเอ่อ damage เจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะครับผมได้ reward ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบแปด โอ้โห reward กับ damage นี่คือได้เท่ากันเลยเหรอ นะครับ สรุปว่าจบตานี้เนี่ยผม total reward ได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ต่อมานะเลเวลสองนะครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้จะสังเกตว่าเลเวลสองเนี่ยจะเก่งกว่าเลเวลหนึ่งมากเลยนะครับ แล้วก็พลังโจมตีเยอะมาก เรียบร้อยนะธนูผมไปแล้วนะครับ แทงกำลังจะตามไป แทงกำลังจะตามไป เรียบร้อย แทงนอนนะครับ แล้วก็เหลือแต่ตัวปลาหอกนะครับ แล้วก็นักเวทนะครับ สุดท้าย โอเค เรียบร้อยนะครับ ชนะเลเวลสองแล้วนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวจะไปลุยกดลุยกันต่อเลยนะ นี่เลเวลสามเหลือแค่สองตัวนะครับ โอ้โห ไม่น่าจะไหวนะ เลือดเต็มนะ แต่ว่าดูแล้วไม่น่าสู้ไหวนะครับ เวลาผ่านด่าน เรียบร้อย critical นะครับ จบนะครับ เท่านี้เองนะครับ ก็ตายหมดแล้วสี่ตัวนะฮะ เมื่อทำการเล่นเสร็จแต่ละรอบนะครับผมฮีโร่เรามันก็จะตายใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็สามารถเอาฮีโร่ตัวอื่นๆในคลังลงไปเล่นต่อได้นะเดี๋ยวผมจะลองกด casual ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่จะเห็นว่ามันมี stamina เต็มพันใช่ไหมวิรูปสายฟ้าตรงนี้นะ แต่ว่ามันจะมีตัวละครบางตัวที่แบบว่าตายไปแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น นี่ตัวนี้นะ เอช พี เหลือศูนย์แล้วเห็นไหมตัวนี้ก็ เอช พี เหลือศูนย์แล้วนะครับนี่แต่หนึ่งตัวนี้ เอช พี หนึ่งร้อยแปดนะครับยังเต็มอยู่นะฮะนี่หลายๆตัวก็ยังเต็มอยู่อ้าวตัวนี้ตัวปลาหอกสีม่วงเราตายไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะกดแบบ quick pick เลยก็แล้วกันนะครับให้มันเลือกเองแบบไวๆนะฮะนี่เข้ามานะครับเมื่อเข้ามาในฉากต่อสู้เนี่ยมันจะมาเล่นต่อที่เลเวลสามนะครับมันก็จะคือเล่นต่อจากของเก่าเลยนั่นแหละ แต่ดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ไหวนะครับผมเรียบร้อยนะฮะตายนะครับสำหรับรูปแบบในการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับผมก็คือมีฮีโร่เก่งๆยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับการต่อสู้ก็จะเป็นการต่อสู้กับบอสไปเรื่อยๆแบบไม่รู้จบแล้วก็ในส่วนของ reward ที่ได้มานะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับว่ามันจะแปลงมาเป็นโทเค็นตรงนี้เลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมใช้ ห้าพัน โทเค็นหมดไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ไปเล่นมาจนถึงบอสด่านสองเมื่อกี้นะด่านสามยังไม่ตายนะครับก็ได้คืนมา สามสิบแปด โทเค็นนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆมีฮีโร่ในทีมอีกก็กดให้มันเข้าไปสู้ไปเถอะนะครับในวันวันหนึ่งก็ใช้พลังงานใช้ฮีโร่ให้หมดก็จะสามารถรับรายได้เป็นโทเค็นต่อวันได้นะครับซึ่งถ้าจะทดลองคำนวณรายได้ คร่าวๆนะจากตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่านี่คือตัวละครเลเวลหนึ่งที่เพิ่งเปิดกล่องออกมานะครับ แล้วก็นี่คือวันแรกที่เล่นเลย แล้วก็ตัวละครเนี่ยไม่ได้อัปเกรดไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ คือเปิดได้มาแบบไหนเล่นแบบนั้นแหละว่าง่ายๆนะครับโทเค็นที่เราได้ในวันแรกก็คือ สามสิบแปด โทเค็นใช่ไหมครับจำนวนลงทุนที่เราเปิดกล่องก็คือ ห้าพัน นะครับ ถ้าหารออกมาแล้วเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด วันนะครับเพื่อที่จะคืนทุน ห้าพัน โทเค็นแต่ในกรณีที่ตัวละครของเราเนี่ย level up เก่งขึ้น หรือว่ามีทีมที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ ผมคิดว่าก็น่าจะผ่านด่านไปได้ไกลขึ้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับตัวละครเลเวลหนึ่งเนี่ยก็เล่นผ่านแค่ด่าน สอง เท่านั้นเองนะครับโอเคครับ และสุดท้ายก่อนที่จะไปผมมีกิจกรรมดีๆของเกม ashward มาฝากนะครับผมใครที่กำลังสนใจเกมนี้นะครับแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ IDO slot แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้สิทธิ์ในการซื้อ NFT ในรอบ Genesis Sale หรือว่ารอบแรกเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยใน Telegram ของ ashward เขาก็มีกิจกรรมพิเศษสำหรับผู้ที่ Active มากที่สุดใน Telegram นะครับผมนี่นะครับด้านล่างนี้เลยนะครับเขาบอกว่า Top สามสิบ Member นะครับที่มีการปฏิสัมพันธ์ใน Telegram Group ของ Global มากที่สุดเนี่ยนะครับก็จะมีรางวัลแจกให้นะครับ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะได้ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับแล้วก็ได้สล็อต IDO หนึ่งที่ด้วย ยังไม่หมดแค่นี้นะครับยังได้ Whitelist Slot สำหรับ NFT Sale รอบ Genesis ด้วยนะครับส่วนที่ สอง กับที่สามนะครับก็จะได้ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐได้สล็อต IDO ด้วย แล้วก็ได้ Whitelist Slot สำหรับ NFT Genesis Sale อันดับที่ สี่ ถึงอันดับที่ สิบนะครับก็จะได้ ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ได้ Whitelist Slot สำหรับ NFT Genesis Sale นะ อันนี้ย้ำสำหรับอันดับที่ สี่ เป็นต้นไปเนี่ยจะไม่ได้ IDO Slot แล้วนะ แต่ว่าจะได้ Whitelist สำหรับ Genesis Sale เท่านั้นนะครับ แล้วก็อันดับที่ สิบเอ็ด ถึงอันดับที่ สามสิบ นะครับ จะได้ สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ พร้อมทั้ง Whitelist Slot สำหรับ Genesis Sale นะครับ ใครที่สนใจเกมนี้แล้วก็อยากจะได้ของรางวัลฟรีๆ ก็สามารถไปเข้าร่วมกันได้ที่ Telegram Global นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Telegram Global เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปจอยห้อง Telegram แล้วก็นั่นแหละมีไปมีปฏิสัมพันธ์ไปตอบข้อความไปโน่นไปนี่ไปนั่นอะไรในกลุ่มครับ ก็หวังว่าจะมีเพื่อนๆคนไทยที่เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลหนึ่งใน สามสิบ ที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือข้อมูลที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับเกมที่ชื่อว่า Ashward นะครับผมเป็นเกม NFT Play to Earn นะสไตล์ Pixel Art นะครับสำหรับเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันมือถือด้วยนะครับ นี่ผมเล่นบน Emulator ของ แอล ดี Player นะครับก็น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับสายมือถือนะที่แบบว่าเฮ้ยไม่อยากมานั่งเล่นบนเบราว์เซอร์อยากจะเล่นบนมือถือสะดวกสะดวกอะไรอย่างนี้นะครับก็คิดว่าเกมนี้น่าจะเล่นบนมือถือได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเนี่ยตอนนี้เล่นอยู่นะครับโอเคก็สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับลิงก์รายละเอียดต่างๆ Discord Telegram นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ไว้ไปปงไว้ paper อะไรก็ไปอ่านได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเกม Play to Earn ต้นน้ำต่อๆไปที่ผมจะหยิบมาแนะนำเพื่อนๆในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ